สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็ยังพาทุกท่านอยู่ที่สวนวชิราอ่างทองนะคะ คลิปนี้เราจะมาแบ่งปันไม้ราคาถูกๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมในสวนกันได้เลยค่ะ เหมือนฝันนี่ก็จ่ายลูกสวยนะเม็ดเขาสวย
เม็ด เม็ดเขาสีแดงสวย
ต้นนี้คือเหมือนฝันนะคะ เหมือนฝันนี่แบ่งไหม
ไม่เอาซื้อเข้ามาแล้วก็เอามาทำแม่
อ๋อ
เอาซื้อเอามาเลี้ยงเอามาทำแม่
ค่ะ ดู
เราชอบเม็ดสีแดง
เม็ดแดงแล้วก็เอามาเก็บฝักทำแม่ เนี่ยเลยแลนเห็นเนี่ย เห็นบ้านนะแบ่งไปต้นละหลายตังเลยเนี่ย ใช่ไหม
เอาสวยกว่าเราเยอะไม้บานนะ
เข้ม
ใบบานนะเขาสวยกว่าเรา
อิจฉ
ของเขาเป็นทรงใบกลม
าเอกแอมมาดูคลิปอยู่
บ้านนะเขาทำเก่งเก่งเก่ง
ถ้าดูคลิปอยู่บอกเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวพี่แลนจะไปบุกสวนแล้วก็ไปเก็บไม้นะคะ ไปเก็บไม้อิจฉาไปด้วย
ผมก็ว่าจะไปอยู่ จะไปขอแบ่ง
ไปขอแบ่งไปด้วยไปด้วย
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไม่ให้โกรธ
<laughs> ไม่ให้โกรธเหมือนมาที่นี่แล้วถ้าไม่ให้โกรธ
นี่เขาจะเป็นหน้าไม้เขาจะเป็นแบบนี้
<laughs> นี่นะคะ
เขา นี่ไล่จากพื้นขาวอย่างนี้ก่อน
ใช่ใช่ใช่ หน้าสไตล์นี้ออกน้ำตาล สุดยอดสุดยอด โหสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะผู้ชมค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย
เก็บทีละนิดหน่อยนะ
ดูสินี่เธอเนี่ยอย่างเงี้ยบ้านนะเขาแบ่งไปต้นเป็นหมื่นเนี่ย ลายออกมีสีน้ำตาล นี่ก็ลูกไม้ทุกต้นไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้เราไม่แบ่งใช่ไหมคะแม่พันธุ์
ใช่
เก็บไว้ทำจำนวนแบ่งจีนแบ่งต่างชาติใช่ไหม
มัน คนไทยก็แบ่งขายอยู่ขายหมดแหละครับ
ขายอยู่เนาะคนไทยแล้วก็แบ่งนะ
ขายถูกกว่าด้วย
อันนี้คือเวทมหาวันไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้คืออะไร
อันนี้สามมุก
ไม่ อะไรนะคะ
สามมุก
สามมุกเหรอ อ๋อสามมุกนะคะ อันนี้คือลูกไม้นะคะ
ใช่
เนี่ยใครสนใจจีบมาได้นะคะราคาเบาๆนะบอกเลยว่าราคาเบาๆไม้สวยๆหน้าสวยๆแบบนี้ค่ะอุ้ยนี่มีสีส้มเขาด้วย นี่ก็ลูกไม้
เขาว่ามันไม้สวนอาจารย์ปอ
มีชื่อไหมคะ ตัวนี้นะคะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ไม้มาจากสวนอาจารย์ปอนะ
ใช่ เขาว่านะ
ค่ะโอ้ยดูต้นนี้
ขอเขามา
ดูต้นนี้อ่ะ
อึ่ง
อันนี้ลูกอึ่ง มองรู้เลยนะคะลูกอึ่งนี่ก็ให้ลูกสวย
ก็ได้ขายอยู่นะ
ได้ขาย
ทั้งสวนเหลืออยู่แค่ 4-5 ต้นเองมั้ง
ตอนนี้นะ
ฝักหนึ่งไปหมดเลย
ลูกอึ่งสวยอ่ะ
อันนี้มันกระเปียก ตอนเขาใหญ่หมดแล้วเนี่ยมันเหลือเศษที่ว่า มันขึ้นไม่ทันเขาอ่ะ
เขาบอกไม้สวยมันจะขึ้นทีหลัง
ใช่นั่นแหละเหลือ ไอ้ที่สวยก่อนไปแล้ว
เหลือ โอ้ยดูต้นนี้แล้วดูหน่อเขามีชื่อไหมคะอาจารย์เนี่ย
ไม่มี
ไม่มีนะคะ
ครับ
แล้วดูหน่อสิเจ้าประคุณเอ้ยอันนี้คือแม่เขานะคะไม้เมล็ดนะแล้วดูลูกสิน่ารักจังเลยอ่ะหายใบกลมบล็อกเลย
<laughs>
แม่กับลูกกันไปคนละทางเลยเนี่ยเขาเรียกว่าลูกสวยกว่าแม่ สวยทุกต้น แบ่งทุกต้นนะคะอ่ะใจเย็นๆเดี๋ยวจะพาไปดูไม้จำหน่ายหลักสิบ ไม้สวย
ชุดนี้
อย่างเทพ
ชุดนี้เมื่อ ต้นปี
ค่ะ
ทำไปเกือบพันต้นขายหมดเลย
ขายหมดเลยเมื่อต้นปีนะคะ โอ้โห
แล้วตอนนั้นขายหลักร้อย
ค่ะ พอขายไปแล้วหลักพันมาเสียดาย
ฮะ <laughs>
หลักหมื่น อ๋อจริงขายไปถูกๆแล้วพอ
ไม่ต้องอะไรอ่ะ งานที่พิษณุโลกอ่ะไม้ไซเนี่ย เขาขายกันต้นละ1,500มาเกือบ100ต้นหมดเกลี้ยงเลย
หมดเกลี้ยง
นี่ขนาดปลายแล้วด้วยนะแล้วก็เป็นไม้ตัวใบไทยด้วย เราเองเราก็เอามาต้นหนึ่ง มันก็น่าคล้ายๆกันเพราะว่าหลายๆสวนเขาก็ทำได้
ค่ะ
มันไปตรงกับตลาดพอดี
มันก็เลยได้ราคา
เดี๋ยวอันนี้ก็แบ่ง
ไปต่อค่ะไปต่อ ไปต่อกันอาจารย์นี่อะไรเนี่ย เหมือนฝันเหมือนกันไหม
ไม่ใช่ตัวนี้ทองธานี
ทองธานี
ได้ยอดเยี่ยมที่ ได้ที่หนึ่งที่ประกวดอะที่นู่นอะ เมืองทองปีที่แล้ว ตัวนี้
ตู้นี้ก็แบ่งนะคะ ตู้นี้แบ่งทุกต้นไหมคะ
ใช่ครับ
โห หวานมากเดี๋ยวเราจับกล้องให้ดูนะอันนี้จะแบ่งอยู่ที่ต้นละ
เนี่ย
ติดดอกแล้ว เอาไปทำได้ลูกสวยแน่นอน
แต่ถ้ากรณีถ้าเราห่อตุ้มไปอย่างเงี้ยมันเสีย
ค่ะ
โอกาสที่ติดมันก็ 50% แต่ผมเคย ห่อให้ลูกค้าแล้วก็เคยผสมไปด้วยเลยห่อไป ติดฝักทุกวันนี้เขาก็ได้ลูกสวย
จริงเหรอคะ
จริง
และสรุปแล้วแบ่งต้นละ
ตัวนี้กำลังออกดอก
ผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแลนจะยกให้ดูนะอยู่ในกระถาง 8 นิ้วนะคะดูไม้ฟอร์มนี่เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ
กำลังออกดอก
เนี่ยมีดอกหมดแล้วถ้าใครสนใจอยากจะเอาไปทำต่อผู้ชมขาก็คือเขามีดอกแล้วนะก็ให้อาจารย์ส่งให้ไปแบบห่อตุ้มแล้วก็คุยเรื่องราคาค่าส่งนะคะ
ต้นนี้อยู่ที่ประมาณ
ก็ถ้าใครอยากไปทำ
10 วัน
ค่ะ
ประมาณ 7 ถึง
แล้วถ้าใครนะคะไม่ซีเรียสเรื่องไปเอาไปทำจำนวนต่อหรือว่าไปรอดอกทีหลังนะคะเปิดราคาไว้ที่100
10 วัน
บาท100 บาทนี่ถอดออกจากกระถางห่อตุ้มนะแต่ถ้าอยากจะเอาไปทำได้เลยเนี่ยค่ะมีดอกให้อาจารย์ส่งให้แบบกระถาง
ใบโกมสวย
แล้วถ้าใครสะดวกค่ะผู้ชมขาแวะเข้ามานะคะสวนวชิราอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะเบอร์อยู่ใต้คลิปคุณสามารถโทรสอบถามได้ไม้บอกเลยนะไม้หน้านี้ราคานี้ วันนี้อาจารย์บอกว่าให้แลนมาโละไม้เพราะว่าตอนนี้กำลังทำลูกไม้หน้าใหม่ๆอีกลูกไม้หน้านี้ให้ FC เอาไปเลี้ยงกันราคาเบาๆ100
เดี๋ยวพาไปดู
บาทถูกมากเลยตอนแรกแลนตั้งราคาไว้300นะคะแต่อาจารย์บอกว่าแพงไปแบ่งให้ FC แลนไปเลี้ยงคนละ ต้นละ100 บาทมีตู้เดียว รีบเข้ามากันค่ะ100 บาทเบอร์อยู่ใต้คลิปค่ะสอบถามมาได้เลย
ไม้ อันนี้ไม้เมล็ดทั้งหมด
ไม้เมล็ดทุกต้นนะคะ
ตรงนี้เนี่ย
มันถ้าทำว่ะ
เอาไปเพราะมันถูก
ตั้งใจทำมาได้ตังค์ นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ดีฝั่งนี้นี่
ถูกมากผู้ชมถูกมาก มาด้านนี้ตู้นี้ก็ใช่ใช่ไหมคะอาจารย์
อันนี้แบ่ง
อันนี้ก็แบ่งราคาเท่ากันไหมคะ
ได้ครับได้
อันนี้ราคาเท่ากัน ทุกต้นเลย ต้นนี้แลนเอา
แต่
ให้ไหม
ได้
โยกมาเลยเดี๋ยวลืม
ไม่ลืม
ต้นไหนนะแลนด์จะเอาไปหมด
ต้นนี้แลนจะเอาต้นนี้
คนเขาดูเป็น
<laughs>
<laughs>
ต้นนี้แลนจะเอาไปผ่า
เฮ้ยไม่ไปผ่าเอาไปผสม
ฮะ มันยังไม่มีดอกอ่ะมันยังไม่มีดอกอ่ะนานไหม
เลี้ยงก่อนดิ
ไม่นานไม้ชุดนี้ไวไม่เกินเดือนก็ออกดอกแล้วไม้เป็นไม้เมล็ดทั้งหมดอายุได้แล้ว
นี่นะคะ
สวยอยากได้เนี่ย
เนี่ย
อันนี้ห่อตุ้มได้
ผู้ชมคะนี่แลนเอาแล้วนะ
แต่กระดูกขาวจริงๆก็เป็นไม้ป้าย
หักคออาจารย์เลยนะแล้วอันเนี้ยแบ่งราคาเท่ากันกับตู้นั้นไหมคะ
ได้ครับได้
100 บาทผู้ชม
เหมือนต้นสีชมพูข้างหน้า
อยากให้ FC เข้ามาที่สวน
ต้นนี้
สอบถามเส้นทางนะคะมาไหว้พระวัดม่วงนะคะผู้ชมค่ะจังหวัดอ่างทองมาไหว้พระที่อำเภอวิเศษชัยชาญนะคะแล้วก็โทรสอบถามเส้นทางเข้ามายกไม้ต้นละ100ไปสวยมาก
หัวใหญ่แล้วไม้พวกนี้เป็นไม้เมล็ดทั้งหมด
สวยมาก เนี่ยเธอต้นเนี้ยกับต้นที่เราหยิบเนี่ยจะคล้ายๆกันเวลากัดสีนะเนี่ย
ใช่ไม้พวกนี้เป็นไม้กระดูกไม้
เนี่ย ไม้โชว์
คืออันนี้มันมี
กระดูก
กระดูก
หลายหน้าใช่ไหมมันมีเหมือนจืดจางเข้มใช่ไหม
ขาวสวย
ใช่ใช่เขามีหลายหน้าแล้วตรงนี้เขาล่มด้วยเขาจะ
ไม่ใช่ไอ้นี่คือไม้เราคัดหน้าชมพูหน้าขาว
สีไม่จัด
เพื่อจะทำไม้ไปต่างชาติ
ชมพูขาว อ๋อ
นู่น
ทำให้มันเป็นสีสว่าง
นี่ก็สวยชมพูเด้อเนี่ย
นี่แลนหักขออาจารย์
สว่างนะ
สีเข้มมีสีเข้มกว่านี้มีอีกตู้หนึ่งเดี๋ยวแบ่งเหมือนกัน
ละหนึ่งต้น ค่ะ
จางนี่ก็สวย
100 บาททุกต้นค่ะผู้ชมค่ะ100 บาททุกต้นค่ะสอบถามเข้ามาได้เลยวันนี้มาโละไม้ในสวนนะคะอาจารย์จะทำหน้าไม้ใหม่จะเปลี่ยนหน้าไม้ค่ะก็เลยจะโละ
นี่จะ
ลูกไม้เมล็ดทุกต้นนะไม่ได้ผ่านการผ่า
ถ้าเราผสมเนี่ยอย่างต้นนี้เนี่ย
ค่ะ
เนี่ย ถ้าเรามีจินตนาการเอาไม้ที่มีเม็ดใส่เข้าไปเอาใบกลมใส่มันก็จะคล้ายๆนี้
โหแลนไม่เก่งเหมือนอาจารย์นะ
นี่อ่ะลองดูหันมา
หันมาด้านนี้ค่ะ
เปิดทีเปิดนู่นที
อ่ะถุงเงินเปิดให้หน่อย วันนี้มีเพื่อนมาเที่ยวด้วย นี่ลูกไม้เหรอจริงเหรอ อู้ นี่ลูกไม้ใบกลม
เดี๋ยวปีหน้าน่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
ปีหน้าได้แบบนี้
เนี่ย
เดี๋ยวทำแบ่งมีเยอะทำไปเยอะ
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
<laughs>
<laughs> ใบฟูฟูผู้ชมก้านใหญ่มากเท่านิ้วก้อยเลยและดูความสวยของไม้ค่ะใครชอบไม้หน้าเข้มใบกลมค่ะอันนี้แบ่งไหมคะ
นี่ยังไม่แบ่งครับ
อันนี้เปิดโชว์อันนี้โชว์นะแล้วดูค่ะดูค่ะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ไม้ใบกลมเนี่ยนำตาม
ต้นนี้เป็นจอม
ตัวนี้จอม
ผ่ามานั่น
อันนี้ผ่ามาเป็นอย่างนี้
อันนี้เขาติดฝักแล้วติดฝักแล้วเก็บเพาะแล้วขึ้นแล้ว
ค่ะ นี่มีแรก
ใช่
แล้วอาจารย์แบ่งไปมั้งยัง
ไม่แบ่งดิ
<laughs> ไม่แบ่งดิได้ยินไหมคะไม่แบ่งดิอันนี้คือไม่แบ่งดิเพราะว่าดูหน้าตาก่อนเช็คนิ่งด้วยแล้วก็เป็นไม้ใบกลมตอนนี้ท้องตลาดเราไม้ใบกลมเนี่ยได้รับความนิยมมากเลยนะคะ ขำ ขำ ขำว่า
สูงมาก
ใช่ ไม้ใบกลมตอนนี้เธอราคาสูงมากได้ราคาดีสุด
ไม่เขานิย มแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นพื้นสีแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
เนี่ยถ้าเขาเปิดมาเนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
ตลาดต่างชาติเขานิยมสูง
อืมถ้าใบกลม
แต่คนไทยก็ซื้อเยอะคนไทยซื้อบางทีจะซื้อเยอะกว่าต่างชาติอีก
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
ต่างคนต่างมีลูกค้า
ค่ะ ตอนนี้อาจารย์มีแนวคิดว่าจะเปลี่ยนหน้าไม้เป็นใบกลมใช่ไหมคะ ที่จะโละลูกไม้ออกเนี่ย
ก็ทำทุกหน้าแหละแต่ว่า
ทำทุกหน้า
คือไม้พวกนี้ มันยังไปได้อีกเดี๋ยวเขาก็แตกหน่อแตกลายทีนี้ว่า
ค่ะ
เราเองอ่ะพื้นที่เราจำกัด
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูว่าไม้เราผสมไว้อ่ะ โอ้โหมหาศาลแล้วก็ขึ้นแล้ว
แล้วทีเนี้ย มันเยอะใช่ไหมคะ ทีนี้ก็เลยต้องการโละออก
ใช่
แบ่งปัน
ใช่
FC ไปเลี้ยงราคาถูกๆ
ใช่เราเสียดายหน้าไม้ที่เราพัฒนาไว้แล้วก็
เพราะว่าไม้เนี่ยต้นละ100บาทเนี่ยผู้ชมขาคืออาจารย์คัดหน้าไม้ออกมาเตรียมตั้งแม่พันธุ์นะคะ
มัน
และทีเนี้ยมันเยอะแล้ว
ใช่ใช่ใช่ โอ้เยอะมากเดี๋ยวได้ให้เลย
เยอะแล้วก็เลยต้องการอยากจะแบ่งให้ FC ไปเลี้ยงกันราคาเบาๆค่ะ
ไปทำ
แนะนำเลยคุณต้องรีบเข้ามาค่ะ ไม้บางทีเรามองไว้ไม่สวยใช่ไหมคะอาจารย์ แต่ก็ได้ราคาใช่ไหมคะ
ครับ
จริงๆแล้วมันสวย
โหเธอมาดูตู้นี้สิ
นี่ก็ลูกของพิงค์
นี่ลูกของพริ้ง
ใช่
ขาวจั๊วะ
ให้ลูกได้ทุกหน้า
อย่างนี้เลี้ยงง่ายไหมคะ
เลี้ยงจริงๆเลี้ยงง่ายจริงๆรุ่นเขาอะโตไปแล้วได้ขายไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ต้นนี้หนูกัดหมดเลย
อ๋อ
หนูมันเข้ามากัด
นี่นะ แล้วต่อไปเขากัดชมพูแบบนั้นนะคะ ฝักเดียวกันไหมคะเนี่ย
ไม่แน่ใจ
นี่ฝักเดียวกันไหม
อันนี้ไม่น่ากัดอันนี้น่าจะเป็นขาวบริสุทธิ์
นี่ขาวบริสุทธิ์เลยนะ แต่อันนั้นน่ะเริ่มกัดสีชมพูเลยนะคะ
ใช่ ใช่
ไหนต้นไหนที่คนที่เขาจองแล้ว
นั่นแหละไอ้บริสุทธิ์นั่นแหละ
นี่นะ เปิดจองไปที่เท่าไหร่ ราคา
เยอะอยู่
เยอะอยู่หลักหมื่นต้นเนี้ย แล้วดูสิ ความสวย
เดิมที่เขา ใหญ่ เลี้ยงไม่ยาก
โตแล้วโตเลย พวกเนี้ย
หนูเขากัดแล้วก็ถึงได้อยู่ถ้าไม่งั้นก็ขายไปตั้งแต่ตอนเล็กๆแล้ว เขาจะอยู่กับเราโชคดี
อ่ะดูนะไม้ต้นนี้จองหลักหมื่น ผู้ชมค่ะ ในตู้นี้อาจารย์แบ่งสักต้นไหมเนี่ย
อืม แบ่งหมายถึงแบ่งลูกค้าหรือว่าแบ่ง
แบ่งลูกค้าค่ะ
แถวเนี้ยได้
ลูกค้าจีบได้ไหม
แต่มันเป็นไม้เกตตรงนี้ไม่สวย
อ๋อ แต่ถ้าใครชอบไม้ทรงแปลกๆแบบนี้นะคะ
ไม่สวยสำหรับผมนะ
ก็สามารถแบ่งได้นะคะ
อืม
เป็นหลักร้อยหรือหลักพันคะ
ได้ อุ้ย หลักร้อยนี่แหละ
หลักร้อยนะ อย่างเงี้ย
คือเราขายตามหน้าไม้ตามกระแส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้ยนี่เขาใหญ่เดี๋ยวเขาใหญ่ไอ้ชุดนี้เป็นชุดที่หนูเขากัดแบบกัดปล่อยให้
สวยมากสวยมาก ค่ะ
เราตั้งใจจะเลี้ยงทำไว้ผ่าทำจำนวน
ค่ะ
อยากกัดกัดไปมันกินหมดเลย
อืม หนูมันกัด
ดีไม่ตาย
ใกล้นาด้วย หนูเยอะเข้าได้
<chuckles> <laughs> วันนี้อาจารย์วชิราเราหล่อน้อยมากเลยอะมาแบบพ่อค้า <laughs> ไปดูตรงไหนต่อ
ชาวสวนนะเนาะ ชาวสวนจะเอาอะไรหล่อเนาะ ไปดูลูกเล็ก จะไปแต่งหล่อได้ไงๆไม่เอาแล้ว
เอออันนี้ก็
ปีที่แล้วขายบอลได้รถคันหนึ่ง
อืม
แบ่ง
ธรรมดาที่ไหนนะ
เดิน
อันนี้ก็แบ่งนะคะมาดูค่ะ
เนี่ยกรนี้
อันนี้ก็แบ่งกอใหญ่ๆสีน้ำตาล ผู้ชมดูค่ะ ดูค่ะกอนี้แบ่งอยู่ที่เท่าไหร่ กอนี้แบ่ง
เอาถ้ากรนี้ขอ300
300 บาทนะคะเป็นฟอร์มกอนะเป็นฟอร์มกอแล้วก็ไม้สีน้ำตาลแบบนี้ค่ะผู้ชมคะ
ใช่แล้วไม้ไม่
แล้วดู
คนอื่นไม่มีนะมีต้นเดียวด้วย
ไม้เมล็ดนะคะยังไม่ผ่านการผ่าหัวทำจำนวนคุณเอาออกไปแยกได้1 2 3 4 5 6 7ประมาณ8ต้นค่ะ
ผมไม่ต้องแยกโล
แยกได้ 8ต้น
อันนี้ใส่กระถางใหญ่เลยแล้วก็สวย
ใส่กระถางใหญ่เลยนะคะไม่ต้องไปแยกนะคะ
อืม ใช่
ไม่ต้องไปแยกถ้าใครซื้อเลี้ยง
เด็ดใบ เบ็ดใบที่ไม่สวยออกแล้วทีนี้เดี๋ยวเขาก็
แตกมาใหม่
แตกใหม่เป็นพุ่มเลยเพราะว่าหัวเขาแก่แล้ว
สวยกว่าเดิม อันนี้นะคะ300 บาทนะคะแล้วก็ต้นอื่นล่ะคะ ราคาประมาณเดียวกันไหม
ต้นนี้ไว้ผ่าทำจำนวน
ตัวนี้ผ่าทำจำนวน
เพราะว่าถ้าเราขายไปเนี่ย
หมดเลย
ใช่เราผ่าเราได้ขายเยอะ ขายถูกได้
อ๋อตู้นี้แบ่งเป็นบางต้นนะคะเป็นฟอร์มกอนะใครสนใจก็
อืม
สอบถามมาได้ค่ะ อ่ะปะ
นี่อย่างนี้ไม้ตลาดนิยม
เนี่ยไม้ตลาดไม่น่าเชื่อนะโอ้จีนบางเจ้าเขาชอบสีขาวขาวยืนพื้นนะคะ
ไม่ใช่เจ้าอะลองเข้าไปดูในแอปจีนดิ เขาก็มีแต่นั่นแหละ
ค่ะ มาดูต่อค่ะมาดูต่อ
เดี๋ยวก่อน
ตู้นี้แดงเข้มแดงชมพูนะคะ
มันชมพู แต่พอชมพูอ่ะได้แดดจัดเนี่ยสแลนบางได้แดดจัดปั๊บ
ค่ะ
เขาจะสีเข้ม
สีจะออกมาแบบนี้เลยนะคะ
อ่า
อันนี้เราแบ่งอยู่ที่อันนี้ก็มีทั้งกระถาง8กระถาง6นะคะ
ใช่ครับ
แบ่งอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
40นั่นแหละ
40 บาทผู้ชมค่ะใครชอบไม้แดงชมพูนะคะ40 บาท
เนี่ยชมพูกระดูกด้วย
ส่งแบบถอดกระถางห่อตุ้มนะคะ40 บาทค่ะใครสนใจค่ะสอบถามมาได้นะคะตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปค่ะสวนวชิราอ่างทองค่ะดูค่ะโอ้ยดูความสมบูรณ์ของบอนสีค่ะ
ถ้าเราชอบ
รากทะลุใบ
แบบนี้ชมพูกระดูก
นี่นะ
ใช่เราชอบแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวแลนจับกล้องให้ดูนะคะชอบต้นไหนแคปรูปค่ะนี่40
อืม
40
ใหญ่
40 40 40 บาททั้งตู้เลยค่ะทั้งตู้เลย
นี่อย่างนี้นี่ สวย
40 บาททั้งตู้เลยนะคะสนใจสอบถามมาได้เลย อันนี้ดูสิ เนี่ย40 บาท ถอดออกจากกระถางห่อตุ้มนะคะแต่ถ้าใครสนใจอยากจะให้ส่งทั้งกระถางก็คุยกันหลังไมค์ค่ะสอบถามอาจารย์ได้เลยนะคะว่าอาจารย์ถ้าส่งทั้งกระถางคิดยังไงแล้วก็ส่วนนี้ใจดี กระซิบบอกเลยใจดีมาก นะ มีเยอะมีแถม
20 ก็มี
ป่าตัวนี้
มาดูด้านนี้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวกำลังจะเปลี่ยน20ก็มีไม้ไซส์เล็กหน่อย
อันนี้ลูกพิงค์หรือพิงค์เนี่ยไม้ผ่าไหมคะตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ไม้ผ่า
อันนี้ไม้ผ่า นี่เธอลูกพิงค์เลดี้เนี่ย นู่นนู่นสองต้นข้างในแล้วก็ต้นนี้ลูกพิงค์เลดี้เนี่ย
เราผ่าไว้สำหรับไอ้ผสม
ลูกพิงค์ ค่ะ
เอาไว้ทำแม่
นี่นะคะ อันนี้แบ่งไหมคะเนี่ยแบ่งไหมไซส์กระถาง4 นิ้ว
กระถาง4 นิ้วนี่ไม่แบ่งชุดนี้ยังไม่ได้แบ่ง
ไม่แบ่ง กระถาง 4นิ้วไม่แบ่ง
นี่อย่างนี้ 20 บาท
โอ้ยมีราคา 20 บาทด้วย
กระถาง 5
น่ารัก
เนี่ยมาดูด้านนี้ค่ะ20 บาท
ดู สวย
ส่งแบบห่อตุ้มนะ
ใช่ไหม
มันเหมือนกันไหม
คะ ตรงนี้
ก็ไม้เมล็ดมันคล้ายกันเฉย
20 บาททุกต้นนะตรงเนี้ยเนี่ย20 บาท
ๆสวยสีอย่างนั้นสวย
20 บาท
มันอยู่ที่แดดด้วยก็เนี่ยนะทั่วไป
20 บาท
ได้แดดเต็มที่ของเขาเนาะ
ส่งแบบถอดกระถางห่อตุ้มนะคะตรงนี้นะคะ20
นี่
บาท1 2 3 4 5 6 7 8 ต้น
คุ ณเพื่อนชอบบอกนู่นสวยจัง
สวยอันนั้นก็สวยใช่
สวยจริงดูดิ
เนาะ อันนี้เก็บเป็นแม่พันธุ์
ใช่
เก็บเป็นแม่พันธุ์นะคะตรงนี้ไซส์เล็กๆเนี่ย
ต้นน้อง
ต้นนั้นเห็นนะสวยจริงต้นนั้นอะ
สีนู้น ลองไปส่องดูดิ
ใบไทย
ไปจี้เลย
ใบยาว
อันนี้ใบยาวอันนี้ใบยาวต้นนี้ใบยาวเนี่ยค่ะ
ดูสีเขาอะ
สวยอ่ะตาถึงอยู่ถุงเงินเริ่มดูบอลไปแล้ว
<laughs>
<laughs> เริ่มดูบอลไปแล้วอันนี้สวยจริงเธอสวยจริง วันนี้มีเพื่อนมาด้วย
มันก็เป็นไม้เซตนี้แหละ
ค่ะ ฝั่งนี้นะคะไซส์ใหญ่ๆนะคะ40
บางที
บาทนะคะส่งแบบถอดกระถางห่อตุ้มส่วนด้านนี้ค่ะด้านนี้ไซส์ย่อมลงมาหน่อย 20 บาท
อ๋อมันมีอีกตู้หนึ่ง20 บาทที่ว่ามีสีขาวมีอะไรด้วยสวยอยู่ตรงเอาไปก็ได้ไปได้ไม่เสียเวลา
ค่ะ ค่ะเอามาเดี๋ยวไปดูต่อค่ะต้นละ20 บาทไปดูด้านนี้ต่อ
ดูให้ครบไปเลย
ตู้นี้20 บาททั้งตู้เหรอคะ
ได้ครับได้
ตู้นี้นะคะลูกไม้ทุกต้นไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
หรือว่าอันนี้มันนีล้อมเพชรแผงไหมคะ
ไหนไม่ใช่ลูกไม้
ลูกไม้เหรอ อุ้ยสวยอ๋อจำได้แล้วรุ่นก่อนลูกไม้รุ่นก่อนเนาะ
ใช่ที่ว่าผสมมาจากไอ้แม่ฟ้าหลวงอ่ะ
ค่ะค่ะอันนี้ลูกไม้นะ
อันนี้คือแยกหน่อมาต้นแม่เราผ่า
อ๋อ นี่ลูกไม้ทุกต้นนะเดี๋ยวกล้องจับให้ดูลูกไม้นะคะ20
นั่นแหละต้นนั้นแหละเราผ่าทำจำนวนใช่
บาท20 บาท
20 บาท
20 บาท20 บาท 20 บาทค่ะทั้งตู้เลยนะคะ20 บาทอ้าวแคปรูปค่ะแคปรูปแคปรูปค่ะ นี่ค่ะ20 บาท20 บาท20 บาท 20 บาท ตู้นี้ทั้งตู้นะคะ ราคา 20 บาทค่ะ ส่งแบบถอดกระถางห่อตุ้มนะ ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ผู้ชมคะขอคนที่สะดวกโอนนะ เพราะว่าไม่ได้ทำเรื่องเก็บปลายทางกับไปรษณีย์นะคะ
เนี่ยดูใบป้ายสวย
แม่ๆบางท่านอาจจะเก็บปลายทางได้ไหมแลนๆไม่ได้นะคะ อาจารย์ท่านไม่ได้ทำเรื่องเก็บปลายทางค่ะ ขอคนที่สะดวกโอน ต้นละ 20 บาทถอดออกจากกระถางห่อตุ้มไปนะคะ 20 บาททุกต้นนี่ค่ะ สวยมากผู้ชม ลูกไม้ทั้งนั้นเลยนะ
ต้นนี้ก็ลูกผิงแต่เราไม่มีเวลาไปแยก
นี่ก็ลูกพริ้งนะคะ
ใช่ใบป้ายไง
ค่ะ นี่ใบยาวต้นนี้ก็สวยค่ะ 20 บาท ถูกมาก
นี่ก็สวย
ถูกมาก เนี่ย 20 บาท โอ้ยหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะบอกเลย อุ้ยตายแล้วตายแล้ว ถูกมาก ถูกมากถูกมาก
หา
ถูกมากค่ะ ถูกมาก
เหมือนได้ฟรี
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
20
อุ้ยอุ้ย
เอานี้ไปนี่
ใช่ อันนี้เหรอ
เม็ดสีส้ม
ของแบบนั้นนะ
ไม่ใช่อะไม่มีอะมีแค่ต้นเดียว
มีต้นเดียว
ดูเม็ดเขาไม่เหมือนใครด้วย
มันจะเป็นสีส้ม
เอ๊ะอย่างง้นเหมือน
เอาให้แลนเอาไปเหรอ
อันนี้ไม่ ใช่ให้เอาไปเลี้ยงไม่ให้ไปขาย
ไม่สนใจหรอกยกเลย
ไอ้ต้นอย่างเงี้ยสวย
ให้ไปเลี้ยงทำแม่พันธุ์
อีฟ ไปเลี้ยงทำแม่พันธุ์นะ
ผมก็ไม่มีผมก็อยากได้
อันนี้นะไม่รู้ยกไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
สวยสวยมาก
<laughs>
ใส่กระถางใหญ่เลยนะนั่นสวยจริงต้นเนี้ย
เออแม่พันธุ์ ต้องเอาเกสรไปด้วยนะ ไม่งั้นไม่มีเกสรผสมอ่ะ เพราะว่าพี่วชิราแลนเลี้ยงไม้
ต้นนี้ใส่กระถาง10เดือนมีนาไม่ต่ำกว่า 3,000
เดือนมีนา ถ้าใส่กระถาง10ไม่ต่ำกว่า 3,000 โอเค อีฟค่ะอีฟไม่ทรงใบเขาสวยอาจารย์ แล้วก็เป็นเขาเป็นไม้กัดเป็น
เขาไม่เหมือนใคร
เขาเป็นเม็ดเขาสีส้มเธอมาเธอเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็กาดเดี๋ยวเขาก็ป้าย
เธออย่างเธอมองอ่ะ เธอมองว่าไม่สวย เนี่ย แต่
นี่เขายังไม่โตกระดูกเขาก็เป็นสีชมพู
เม็ ดเป็นสีส้มนะ แล้วกระดูกชมพู
แล้วเดี๋ยวเขาก็ป้าย
เออสวยแล้วมันต้นอื่นอีกไหม
เนี่ย
ใช่นี่ก็สวยก็สวยอีกแบบหนึ่ง
เนี่ยต้นเนี้ยต้นเนี้ย
แต่ว่าถ้าถามว่าเป็น
เอาต้นไหนไม่สวยเอาปากกามาวงดีกว่าอ่ะถ้าต้นไหนไม่สวย
สวยดูแล้วสวยหมด
<laughs> เพราะมันสวยทุกต้น
นี่นะ
สวยทุกต้น
เราจำต้นนี้นะเห็นอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นใหญ่
นี่ 20 บาทเจ้าประคุณ
ที่ว่าเป็นไม้ฝักเดียวกันแต่ผมไปใส่กระถางก้าวไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาจะสวยมาก
ค่ะ
ให้ดูสังเกตนี่สังเกตใบนี้ไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวพอเขาโตมาเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่ง
สวยจริง สวยจริง ผู้ชมค่ะที่กล้องจับอยู่นี่ต้นละ20 บาททุกต้นนะคะ สอบถามมาได้นะคะ
เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่เพราะว่า
ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิป
ผมเอาไว้เช็คหน้าแล้วไง
ค่ะโอเค
เรารู้แล้วว่าอ๋อ
โอเค เดี๋ยวไปดูตู้ต่อไปค่ะ
ดูไม้ใหญ่ก่อนเนาะ
อ่ะ ดูไม้ใหญ่ก่อน
นี่ก็ลูกไม้
โอ้
โอ้ยต้นนี้ใหญ่
ดูนี่ดูนี่ดูแม่เขาเป็นแบบนี้แล้วดูลูกมาด่างเหลืองเฉย
ก็เหลืองก็เนี่ยชุดนี้ลูกไม้ทั้งหมด
อ่ะดูสิ อ่ะดูสิ เนี่ยอย่ามองข้ามนะลูกไม้แบบนี้
โตไปแล้วมันจะเหมือนแม่มันไหมหรือว่ามันจะเป็นเหลืองอย่างนั้น
ไม่เหมือนไม่เหมือนถ้าแตกหน่อออกมาอย่างนี้ก็แหวกแนวออกมาแล้ว
จริงๆมันอยู่ที่อายุไม้แล้วก็แสงแดดที่เราเลี้ยง
ค่ะ
ถ้าแดดจัดก็จะเป็นสีเข้ม
ค่ะ
ถ้าแดดอ่อนมันก็จะเป็นที่สายพันธุ์ด้วยแหละ
ที่สายพันธุ์ด้วย
แต่เนี่ยเขาชอบ
อย่างนี้นะคะ
เนี่ยมันจะคล้ายๆกับมณีจันทร์แต่มันจริงคือลูกไม้เมล็ด
ค่ะ
ถ้าไปเอาตีได้ว่า บ้านเราก็นิยม แต่ถ้าเป็นคนจีนเขาก็นิยม
ค่ะ
อย่างนี้ก็ค้าขายได้ทั้งปี
มันออกมาเหลืองได้
เดี๋ยววันหลังมาไลฟ์สดขายดีกว่า
ทรง โอ้มาดิทรงใบแบบนี้ค้าขายได้ทั้งปี
ค่ะ
อันนี้เราก็ พัฒนาอันนี้ เราเปิดไว้มันเขียวมันใหญ่ ดูดิ นี่ดูนี่
เนี่ยสวยมากเลย
ที่ถ้า
อืม
เนี่ยมาอย่างเงี้ยมันไม่มีใครมีหรอกซึ่งเป็นใบใหญ่แล้วสิ
เรา ถ้าขายที่ตรงนู้น
ใช่ค่ะ
ถ้าเราเลี้ยงได้ดีอ่ะ
ได้นะ ขายที่ตรงนู้นได้เราจะมาเรา
นี่เขาก็สั่ง
ทำโรงเรือนเลย
อืม
นี่ก็เป็นลูกไม้ที่เราพัฒนาขึ้นมา
อันนี้เป็นรุ่นก่อนแลนได้ไปอยู่รุ่นเนี้ย
จะให้หลานทำได้
ใช่เลี้ยงนกโอ้ขายดี
ใช่
150 150
ค่ะ ค่ะ
ทำได้เยอะ
เพราะว่าเป็นไม้เลี้ยงนกตู้ได้ก้านมันแข็งแรงนี่ไง
ค่ะ
ใบใหญ่
นี่อันนี้เปิดราคาไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะผ่าให้ครับ
แม่พันธุ์พวกเนี้ย อ๋อนี่จะผ่าให้นะคะ
อ๋อแต่มีไม้ที่มันกระเด็นกระเด็นแล้วแต่ว่า เดี๋ยวผมจะแบ่งให้10 บาท20 บาทแต่ไม้หัวแล้ว
ไม้มีหัวแล้วนะคะ
ทรงนี้นะที่มันกระเด็นที่ผมเอาไปคัด
ค่ะ ค่ะนี่นะตามชมนะคะผู้ชมคะเนี่ย
เลี้ยงลงตู้ไว้ ไม้ทรงนี้
ถ้าไม่อยู่ EP นี้ก็อยู่ EP หน้านะคะเพราะว่าบางทีถ่ายยาวๆเลยแลนต้องตัดออกเป็นแบ่งออกเป็น2-3 EP นะคะคุณกดกระดิ่งไว้นะคะคุณได้เจอไม้ถูกๆแน่นอนค่ะ
อันนี้สีดำ เนาะสีดำ เต็มมาเลยเลย
เพราะสวนอาจารย์วิชิลาท่านไม่ห่วงไม้ค่ะท่านแบ่งปันเวลาแลนมาถ่ายทำนะคะท่านจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ ถ้าบางทีนะ ถ้าแลนไม่มาถ่ายนะคุณไม่ได้ราคานี้นะถ้าคุณติดตามช่องไว้อะคุณจะได้ไม้ราคาถูกๆค่ะ เพราะว่าท่านให้เกียรติช่องมากเลยใช้เครดิตช่องด้วยนะคะจะได้ไม้แถมกลับบ้าน
เอามา
ไหน
โอ้โห ตู้นี้แบ่งไหมคะ
แบ่งครับแม่พาน
แม่พันธุ์เลยนะคะและอย่างนี้แบ่งอยู่ที่ กระถางละ ห้ามคิดนาน
มารับเองนะ
มารับเองเพราะว่าเป็นแม่พันธุ์
300
300 บาท กระถาง10 นิ้วผู้ชม
กำลังจะออกดอก
กำลังจะออกดอกด้วยไม้สวยทุกต้นเลยเนี่ย
เนี่ยด่างปลายด่างปลายไหมสีสด
ค่ะเนี่ยใครชอบไม้แบบนี้ค่ะ300 บาทดูไม้โชว์กระดูกสวยๆแบบนี้นี่ค่ะ300 บาท
อันนี้เราคัดไว้นะ
เนี่ยดูสิ ค่ะ เนี่ย เพราะว่าลูกไม้เกิดมาใหม่เยอะเลยต้องการเคลียร์ตู้ค่ะผู้ชมขานี่ดูสิ
แต่ ผมพอไว้100 ฝัก
โห
แล้วมันขึ้นหมดแล้ว
กี่หมื่นต้นนะ100 ฝักอ่ะ
เอ้ยเราคัดเหลือไม่กี่ต้น
โอ้โหโอ้โห
เรา
ก็ต้องคัดปลูกเหมือนกันนะคะอาจารย์
ใช่คัด
นี่ค่ะผู้ชมขาดูค่ะดู ดูค่ะดู300 บาทนะนี่300 บาท ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ติดตามชม EP ต่อไปนะคะ ยังมีไม้ราคาถูกๆ แบ่งปันอีกเยอะเลยนะคะ อย่าพลาดกันเป็นอันขาดค่ะ สวนอาจารย์วชิราจังหวัดอ่างทองค่ะ ไม้ราคาถูกๆมันโละมาเซลกัน เพราะว่าต้องการเคลียร์ตู้นะคะ เคลียร์ตู้เพื่อลงลูกไม้ใหม่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ